ครับสวัสดีครับชาวสวนชาวไร่ชาวนาทุกท่านนะครับวันนี้เช้าว,วันนี้นะครับวันที่22มกราคม65นะครับก็พา,าชาวนาทุกท่านนะครับมาที่แปลงของป้าตุ้ยนะครับบ้านกุดเวียนนะครับจังหวัดมหาสาร,รคามเหมือนเดิมนะครับก็มาเป็นแปลงสาธิตจํานวน15ไร่ของเราซึ่งเราได้ทําการแปลงสาธิตตั้งแต่เริ่มแรกนะแล้วก็ไล่ลําดับคัดไปเรื่อยตั้งแต่แช่เมล็ดข้าวด้วยเจียเมนเตน คุมเลนด้วยกองหลังบวกเจียเมนเตนแล้วก็หวานด้วยปวุ๋ยตราดาวอาวกาศนะครับปุ๋ยคอมเพลวหเมลด็ดครบทุกธาตอาหารใน1เมลด็ดนะจบในเมล็ดเดียวนะครับวันนี้ก็ถึงเวลาหลังจากหว่านปุ๋ยดาวอาวกาศสูตร888ไปแล้วได้ประมาณ14-15ถึง15วันนะครับวันนี้ก็ถึงกำหนดการที่เราจะต้องฉีดฮอร์อโมนเร่งทางใบนะครับซึ่งโดยปกติแล้วนี่ ในพันกอขอ49ของชาวนาทุกท่านนี่จะมีการหว่านปุ๋ยด้วยกัน3ครั้งแต่ของป้าตุ้ยครั้งนี้ก็อยากจะหว่านด้วยราคาปุ๋ยเคมีปีนี้ค่อนข้างจะสูงมากก็เลยจะหว่านแค่2ครั้งก็คือครั้งที่แล้วที่หว่านไปตอนประมาณ20กว่าวันนะครับแล้วก็ครั้งที่2นี่จะใช้ฮอร์โมนเร่งการแตกกอช่วยในการบำรุงแทนเพื่อลดการาการใช้ปุ๋ยเคมีแล้วก็ไปรอใช้ปุ๋ยเคมีตอนอรอบสุดท้ายเลยในช่วงของอข้าวรับท้อง นะครับวันนี้เราก็มาด้วยการการฉีดครั้งนี้เราจะใช้โดรนเพื่อการเกษตรด้วยนักบินหน่วยนะครับอ่านะครับเป็นขาประจำะมาฉีดแปลงสาธิตเราใช้โดรนตลอดเลยไม่ได้ใช้เครื่องมืออย่างอื่นในการฉีดวันนี้ครับก็สําหรับในวันนี้นะเราจะฉีดอ่าข้าวของปะตุ้ยหลังจากหว่านปุ๋ยตาดาวอากาศไปแล้วนี่ได้ประมาณสนะิบสี่วันนะครับประมาณสิบสี่วันนะครับวันเราจะฉีดด้วย เจียเมนเตนสตรองโปรบวกโปรไฟล์นะครับวันนี้เจียเมนเตนสตรองโปรบวกโปรไฟล์ซึ่งตัวนี้จะช่วยในการแตกรากแตกกอนะครับโดยการแตกรากแตกกอเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็ขอใหญ่ใบตั้งนะครับซึ่งมาทดแทนการใช้ปุ๋ยในรอบที่2หรือว่าเรียกว่าปุ๋ยแต่งตัวในพันกอขอ9นะครับวันนี้ใช้เจียเมนเตนตัวแรกเลยก็คือตัวเจียเมนเตนตัวนี้ กระตุ้นการแตกรากแล้วก็แตกกอโดยเฉพาะเลยด้วยเจียมเมนเตนนะครับเดี๋ยวนักบินหน่วยก็จะทํางานตามปกตินะครับผมก็จะแนะนําสินค้าเข้าไปนะครับอ่าครับตัวที่2ก็จะเป็นตัวสตรองโกรนะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวสตรองโกรเป็นปุ๋ยน้ําเขียวมรกตนะครับนะบปลอดจากเกือบจะปลอดจากะอรายนะครับซึ่งคอรายนี่อย่างที่ผมเคยได้ชี้แจงมาแล้วว่าเป็นตัวที่ทําให้เกิดพิษกับต้นต้นพืชหรือว่าต้นข้าวทุกชนิดเลยส่วนสตรองโกรเนี่ย คลอไรน้อยมากหรือว่าจะว่าไม่มีเลยก็ไม่เป็นไปไม่ได้นะแต่ว่าน้อยมากจริงๆไม่มีผลกระทบกับข้าวใดๆทั้งสิ้นนี่คือตัวสตรองโกรนะครับวันนี้เราฉีดใช้1ชุดฉีดลงในพื้นที่15ไร่นะครับอันนี้คือสตรองโกรนะครับนะตัวที่3ตัวถัดมานะครับก็เป็นตัวอูเมสตรีมนะอูเมสตรีมผงแดงตัวนี้กระตุน้นการสร้างโกรดฮอร์โมนหรือว่าเรียกว่าฮอร์โมนตั้งต้น ในพืชทุกชนิดเลยนะด้วยอูแม่สตรีมนะครับตัวนี้นะครับอันนี้ตัวที่สามนะครับแล้วก็ตัวถัดไปที่เพิ่มขึ้นมาวันนี้นะครับก็คือเราก็ใส่ตัวโปรไฟล์โปรไฟล์นี่เป็นปุ๋ยตัวไนโตรเจนเป็นหลักเลยนะนำเข้าจากสหรัฐอเมริกานะครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับตัวโปรไฟล์ตัวนี้มันช่วยเร่งการเจริญเติบโตทางบนหลักเลยนะครับสูตรย8 0 0ดโปรไฟล์นะครับนี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับสุดท้ายเลยก็คือตัวอาวอนกาดนะครับสำหรับอาวอนกาดเนี่ยก็4คุณสมบัตินับในขวดเดียวนะครับก็คือ1ช่วยแก้น้ํากระด้างนะแก้น้ํากระด้างน้ําที่เราใช้น้ําบ่อน้ําบึงอาจจะมีกระด้างได้เราตัวอาวอนกาดจะช่วยปรับให้สภาพน้ํานี่เหมาะต่อการฉีดผสมยานะก็2องยาที่ผสมกันตั้งแต่2ตัวสา,ต,วสาตัวขึ้นไปเนี่ยอาจจะเกิดการแยกชั้นนี่ตัวอาวอนกาดจะทําให้เนื้อยาเนี่ย เข้าเนื้อกันได้ดีนะเข้าเนื้อกันได้ดีนี่ทาให้ประสิทธิภาพยาในสม่ําเสมอแล้วก็ประสิทธิภาพยาไม่ลดลงแล้วข้อที่3ตัวนี้เป็นตัวแพร่กระจายใบนะทดแทนกันถ้าใช้อวอนกาดแล้วไม่ต้องใส่ย,ยาจับใบอีกแล้วนะครับเพราะตัวนี้นี่ความเร็วในการกระจายใบในแพร่กระจายใบแล้วก็ซึมเข้าในใบพืชน,นี่ในอยู่ระดับวินาทีเร็วมากนะครับแล้วข้อที่4ข้อสุดท้ายอาวรกาดทํามาเพื่อดโดรนโดยเฉพาะสำหรับการฉีดพ่นทางโดรนหรือว่า,าเครื่องบินนะครับเพราะฉะนั้น ยาจับใบทุกชนิดที่เอามาใช้นี่ไม่ใช่ว่าเราจะมาใช้กับโดนได้คําว่ายาจับใบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใช้เครื่องบินโดรนเครื่องบินหรือว่าโดรนเพื่อการฉีดนี่จะต้องใช้ยาเพื่อประสิทธิภาพที่ทํามาเพื่อโดรนโดยเฉพาะเลยซึ่งเฉพาะเลยนะครับซึ่งอาวอนกาดเราทํามาเพื่อโดรนโดยเฉพาะแล้วสามารถเอาไปใช้ในเครื่องสะพายหลังแล้วก็ปั๊มล่างสายได้นะครับหรือรถฉีดพ่นยาได้นี่คืออาวอนกาดสี่คุณสมบ,บัติในขวดเดียวนะครับอาวอนกาดนะ หนึ่งขวด1 0 0ซีนี่ใช้ได้ถึงสิบไร่นะครับวันนี้สิบห้าไร่ใช้ขวดอ่าทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับอาวอนกาดนะครับวันนี้อ่านะครับก็หลังจากนี้เดี๋ยวนักบินหน่วยก็อ่าย้ําขอเจียเมนเตนนะครับหนึ่งหนึงนะครับทุกครั้งที่มีการฉีดเจียเมนเตนนะครับในการผสมยาทุกครั้งนี่ให้ผสมเจียเมนเตนก่อนทุกครั้งเลยเพราะว่าเจียเมนเตนเนี่ยเป็นยาที่เข้มข้นสูงมากนะจำเป็นที่ต้องผสมกับน้ําเปล่าก่อนเลย นะห้ามผสมทีหลังโดยเด็ดขาดนะครับเพราะเนื้อยามันเข้มข้นมากเพราะนั้นถ้ามีการช่วงไหนที่มีการฉีดเจียเมนเตนด้วยจะต้องเทเจียเมนเตนผสมกับน้ําเปล่าก่อนทุกครั้งเลยนะครับย้ําเลยนะตัวนี้ต้องก่อนทุกครั้งนะครับนี่คือเจียเมนเตนนะครับนะครับก็นี่คือยาที่ใช้ในวันนี้กันนะครับก็ใช้ชุดชื่อชุดียเ,เรียกรวมๆกันว่า เจียเมนเตนสตรองโกรบวกโปรไฟล์ Pro นะครับเจียเมนเตนสตรองโกรบวกโปรไฟล์ Pro วันนี้พอเราต้องการเรื่องการเจริญเติบโตทางใบเป็นหลังเพราะว่าครั้งนี้ของประตุน้นนี่ลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงไปหนึ่งครั้งเลยนะครับเราก็ใช้ชุดเจ ain ียเมนเตนสตรองโกรบวกโปรไฟล์ครับครับก็ตอนนี้ทางนักบินหน่วยนะครับก็ทําการผสมายาเจ ain ียเมนเตนสตรองโกรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับนี่ก็จะทําการ ตักน้ํายาไปผสมกับโดนนะครับไปไปเทลงในถังโดนนะครับวันนี้ครับเดี๋ยวตามไปดูเลยนะครับนี่ครับยาวันนี้นะครับก็เจียเมนเตนสตรองโกรบวกโปรไฟล์นะครับเดี๋ยวเราไปดูวันนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับของนักบินหน่วยก็ใช้เครื่องบินโดนนักโดนนของนักโดนนะครับโมดิฟายเรื่องของตัวปรับไอร่อากาศ แล้วก็เพิ่มจํานวนหัวฉีดเข้าไปนะครับวันนี้นะครับนี่ด้วยเครื่องบินน็กโดนโดนเพื่อการเกษตรนะฮะยี่ห้อน็กโดนอีซี่อีซี่สามนะครับรุ่นสีแขนสิบเจ็ดลิตรนะครับวันนี้โมดิฟายอุปกรณ์ไล่อากาศอัตโนมัติจาก TCR ีอารนนะครับวันนี้อันนี้ก็คือแปลงนาของเราที่จะฉีดในวันนี้นะครับของแปลงของปัตตุยนะจำนวนสิบห้าไร่ทั้งหมดนะครับสิบห้าไร่มีนี่ครับแปลงวันนี้ นะครับอันนี้เราดูจากมุมสูงนะดูแบบมุมกว้างๆนะครับทั้งหมดสิบห้าไร่นะฮะวันนี้ตั้งอยู่บนหัวอันนจุดจุดชมวิวสูงหน่อยนะครับนี่นะครับแปลงวันนี้ทั้งหมดสิบห้าไร่เดี๋ยวนักบินหน่่ยก็จะทําการบินอ่าฉีดพ่นฮอร์โมนเจียเเมนเตนสตรองโกลนะครับวันนี้อ้าวนะครับอันนี้ก็เป็น โดรนยี่ห้อนันกโดรนอีซี่สามพลัสนะบินง่ายง่ายนะครับนะครับนี่นะครับครับอ่านี่อุปกรณ์ไล่อากาศอัตโนมัตินะครับไม่ต้องไปเดินเปิดเลยนะครับนี่อุปกรณ์ไล่อากาศอัตโนมัติจาก t c ซอาโดรนเผื่อนักบินอาจช่วงทำเยอะอาจจะหลงลืมกันได้นะครับต้องคอยเปิดคอยปิดแต่ว่าถ้าติด อุปกรณ์ไล่อากาศอัตโนมัติเหล่านี้ไม่ต้องปิดเลยนะครับบินขึ้นไปก็ปรับการอากาศยังได้เลยอ่านะครับนี่นักบินทำการบินแล้วนะครับอ่ายเลยครับนักบินหน่วยรุยเลยครับอ่านี่นักบินก็เริ่มทำการบินไปแล้วนะครับครับ ครับนี่ก็คือเป็นแปลงสาธิตตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่แช่เมล็ดข้าวด้วยเจียเมนเตนคุมเลนด้วยกองหลังบวกเจียเมนเตนนะครับแล้วก็หวานปุ๋ยดาวอาวกาศนะครับแปลงสาธิตของปัตตุยจำนวน15ไร่ใช้ผลิตภัณฑ์ของร้านไทยเจริญพาณิชย์ทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลยตั้งแต่ต้นยันจบแล้วก็ปีนี้มีพิเศษขึ้นมาก็คือว่า,าราคาปุ๋ยเคมีค่อนข้างจะแพงก็เลยจาก ถ้าพันกอขอ9ีปกติชาวนาจะหว่านปุ๋ยกัน3รอบนะครับแต่ป้ตตุ้ยลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงหว่านแค่2รอบแล้วก็อีกรอบหนึ่งชดเชยด้วยการฉีดปุ๋ยน้ำแทนนะครับปุ๋ยน้ำทางใบด้วยเจียเมนเตนสตรองโกรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างครับเจียเมนเตนสตรองโกรนะครับนี่ครับชุดนี้เลยนะครับชุดที่ฉีดภายในวันนี้นะครับก็ ปกติก็ขอ49จัดเป็นข้าวปลูกอายอาุอยู่ในช่วงประมาณ115วันถึง120วันนะครับเพราะฉะนั้นการหว่านปุ๋ยจะหว่านกันทั้งหมด3รอบแต่ครั้งนี้ป้าตุ้ยหว่านแค่2รอบแล้วก็รอบอีกรอบหนึงชดเชยด้วยกันฉีดปุ๋ยน้ำนะด้วยเจียมเมนเตนสตรองโกรนะฉีดด้วยโดนเพื่อการเกษตรนะครับวันนี้นะครับนี่ก็เป็นแปลงสาธิตของป้าตุ้ยนะครับนะครับสำหรับวันนี้นะสำหรับท่านที่สนใจ อยากจะได้เจียเเมนเตนสตรองโกรไปฉีดก็สามารถติดต่อได้ที่ร้านไทยเจริญพาณิชสาขาบ้านท่าแห่อำเภอคลองชัยจังหวัดกาลสินแล้วก็สาขาอ่าไทยเจริญพาณิชนะในเขตจังหวัดอีสานตอนกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางโกสมพิษไสบ้านเขื่อนหนองแปนตลาดทวัดดินแดงบ้านควาวเสลภูมิแล้วก็สาขาล่าสุดที่คำเขื่อนแก้วจังหวัดยะโสธรน,นะครับ ก็สามารถติดต่อหาซื้อได้ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมเฮียอูดก็อาจบการแนะนําสินค้าในช่วงนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับโดนเพื่อการเกษตรในยุคนี้นะครับเกษตรกรชาวนาส่วนใหญ่ก็ตอบรับเป็นอย่างดีนะครับเนื่องจากคนหาจีดเริ่มยากขึ้นก็ ต้องใช้เครื่องมือเครื่องไม้เทคโนโลยีขั้นสูงเข้ามาช่วยนะครับเพื่อการทำงานที่เร็วขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับนี่ก็คือดโดรนจาก n e c โดรน e e ซ3 p l u สนะครับนะบ,บินง่ายง่ายนะครับเมนูเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับ่าตอนนี้น้ำยาก็หมดนะครับนักบินก็เอากลับมาเลยนะครับก็บินกลับมาอัตโนมัตินะครับนี่ ครับก็นี่ครับเน็คโรนอีซีสามพลัสนะครับสี่แขนสิบเจ็ดลิตรนะครับวันนี้ก็ใช้อุปกรณ์เพื่อการเกษตรจากโดรนจากเน็คโรนนะฮะรุ่นอีซีสามพลัสนะครับร